สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนี่คือเกม Snake Rivals ที่เราชอบเล่นกันเป็นประจำเลยนะคะ เห็นหน้ามาก็โอ้เป็นเกมงูวันนี้เราเปลี่ยนตัวแล้วนะจ๊ะเป็นมังกรทองสีฟ้านะคะ ฟ้าน้ำทะเลสีสันสดใสเลย ไปลุยกันเลยจ้า ว้าวสนามนี้พี่จุ๋มชอบตายวายกรีด เราอยู่ตรงไหนของสนามเอ่ย ฮ่าฮ่า โอ้กินคนเดียวเลยได้400เลยพี่จุ๋ม พี่กล้วยนี่ไม่มีใครเห็นนะพี่กล้วยเนี่ย ได้พูดน้อยจ้าพูดน้อย ล่องลอยไปมา
นัด 4 โมงครึ่งนะ
บอกคุณแล้วให้เตรียมตัว
เดี๋ยวบอกมาเรีย
ฉันไม่อยากฆ่าเธอตอนเป็นเบบีหรอกจ้า เออบอกแล้วว่าแกต้องตาย800แล้วจ้ะรวดเร็วมากดึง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  <laughs> เสียวเหมือนกันเสียวชนต่อเอง ชนต่อซะเองอะไรประมาณนั้นแหละ แหมหวังว่าจะได้แอมซะละสิจ๊ะ ฝันหวานไปก่อนนะจ๊ะ ฮ่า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  เฮ้ย <laughs> โดนฆ่าตาย โดนฆ่าตายเลยพี่จื้อมัน โอเคนะคะ บ๊ายบายไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย